สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Greeny Channel จะนำเสนอ ลัคนาราศีตุล ดาวราหูและดาวพฤหัสบดีย้ายระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ชาวลัคนาราศีตุลชีวิตจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ลัคนาได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดสถานที่เกิดและเวลาเกิดนำมาผูกดวงออกมาสถิตลัคนาราศีตุลสำหรับใครที่ยังไม่ทราบถึงลัคนาราศีของตนเองนั้นนะคะ ก็สามารถดูจากราศีตุลไปก่อนก็ได้ ก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลเป็นราศีที่เจ็ดของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือตาช่างนั่นเอง ลัคนาราศีตุลเป็นคนที่ชอบในศิลปะสิ่งสวยงามและมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีผู้ที่เกิดในราศีตุลจึงมักเป็นคนที่มีเสน่ห์และที่เป็นที่ชื่นชอบในแฟชั่น พวกเขามักจะแสวงหาสันติภาพและความสุขทั้งในความสัมพันธ์ส่วนบุคคล และความสัมพันธ์ทางวิชาชีพ คนที่เกิดในราศีนี้รักสันติและรักความเป็นธรรม พวกเขาเกลียดที่จะอยู่คนเดียว การมีหุ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจหรือด้านความร่วมมือ เป็นเรื่องสำคัญสำหรับชาวลัคนาราศีตุล พวกเขาไม่อาจอยู่คนเดียวได้ ชาวลัคนาราศีตุลเป็นราศีแห่งธาตุลม ซึ่งแสดงออกทางสติปัญญาที่เฉียบคมและจิตใจที่หนักแน่น พวกเขาสามารถได้แรงบันดาลใจจากหนังสือดีๆ การถกเถียงที่หาข้อยุติไม่ได้ และบุคคลที่น่าสนใจ อิทธิพลของชาวดวงดาวของลัคนาราศีตุลนั้น เมื่อเกาะกันเป็นรูปร่างคล้ายกับคันชั่งเป็นธาตุลมและยังเป็นลมสลาตันหวั่นไหวง่าย แปรปรวนอยู่บ่อยๆ ไม่ชอบอยู่นิ่งกับที่ ตามธรรมชาติของธาตุลมชาวราศีนี้ชอบเป็นจอมบงการในชีวิตของผู้อื่น เจ้าหลักการมีเหตุผลเยอะแยะมากมาย ชอบอ้างโน่นอ้างนี่เป็นข้อแก้ตัวต่างๆ นานา ชาวลัคนาราศีนี้มีความคิดเป็นตัวของตัวเองในการเป็นผู้นำ มีเสน่ห์ในตัว มีพลังและความคิดในทางสร้างสรรค์นี่คือสิ่งที่ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีความแข็งแกร่งในตนเอง ทั้งยังมีความรับผิดชอบสูง ชาวลัคนาราศีนี้เวลาอารมณ์ดีจะพูดต่อยหอย แต่เวลาที่เกิดความเศร้ามักจะเก็บตัวไม่พูดคุยกับใคร เป็นคนดื้อรั้นอวดดีไม่ค่อยฟังใคร เชื่อมั่นในตนเองสูง หากเขาคิดจะทำอะไรหรือตัดสินใจจะทำอะไรแล้ว เขาจะไม่สนใจคำทัดทานของคนอื่นเลย ชาวลัคนาราศีธนูจะไม่ชอบเก็บความรู้สึก คิดอย่างไรก็แสดงออกมาอย่างนั้น สิ่งที่ควรระวังก็คืออย่ากินของหวานมากจนเกินไป เพราะจะทำให้เป็นสาเหตุในการอ้วนลงพุงได้ ชาวลัคนาราศีนี้มีความอดทนในการค้าขาย เป็นคนจริงจังตรงไปตรงมาไม่เหลวไหล ทำอะไรรอบคอบละเอียดละออ ชอบการอ่านหนังสือมาก ในบ้านของเขาจะมีหนังสือมากมายเต็มไปหมด จนบ้านจะกลายเป็นห้องสมุดอยู่แล้ว ชาวลัคนาราศีนี้รู้จักใช้คำพูดได้อย่างเหมาะเจาะ ทำให้เขาเป็นคนน่ารัก เขาชอบความมีชื่อเสียงและเกียรติยศอย่างแรงกล้า สิ่งที่เขาโปรดปรานมากก็คือความเย้ายวนแสงสีเสียง ชอบออกงานสังคม ความรื่นเริงงานเลี้ยง ยิ่งมีเสียงเพลงด้วยแล้วก็มันทำให้เขาเกิดอารมณ์อันสุนทรี ชาวราศีนี้ชอบแต่งตัวอย่างเฉิดฉาย ด้วยเครื่องประดับชั้นดีมีราคาเสื้อผ้าหน้าผม ผู้ชายที่เกิดลัคนาราศีตุลมักเป็นคนเจ้าชู้ตัวเพลย์บอยตัวจริง เสียงจริง เวลาที่เขาอารมณ์ดีใบหน้าของเขาจะอมยิ้มอยู่ตลอดเวลายิ้มแบบกรุ้มกลิ่มสายตาที่เจ้าชู้ หากมีใครไปขัดอกขัดใจหรือทำให้ชาวลัคนาราศีตุลอารมณ์เสียขึ้นมาแล้วก็ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม น้ำเสียงที่พูดคุยด้วยความสนุกสนานจะหายกลายเป็นบรรยากาศที่ขุ่นมัวทันทีสำหรับผู้หญิงที่เกิดราศีนี้จะมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วน การแต่งตัวจะดูดีมีสง่าข้าวของเครื่องใช้มีราคา เสื้อผ้าด้วยสีสันฉูดฉาดไม่ขาดชีวิตชีวา สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำหอม ชอบดอกไม้ ชาวราศีนี้ชอบเสียงเพลงมากกว่า ดนตรีนั้นคือจังหวะชีวิตคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไปเสียงสีที่สวยสดใสยิ่งเป็นดั่งใจที่สดใสเสรี รอยยิ้มหวานจะลอยเด่นอยู่บนใบหน้าชาวลัคนาราศีตุลชอบคำพูดหวานหู ไม่ชอบให้ใครขัดอกขัดใจ ผู้หญิงที่เกิดราศีนี้มักมีอารมณ์ร้อนแรง ในเรื่องของความรักมีนิสัยเจ้าชู้ไม่แตกต่างไปจากผู้ชายที่เกิดราศีนี้เลย ธรรมชาติเป็นดาวที่เก่งในด้านความรักและกามอารมณ์ เป็นดาวที่สวยงาม อ่อนหวาน ร่าเริง แจ่มใส เจ้าชู้ ออกหน้าออกตา หรือเจ้าชู้แบบกรุ้มกริ่ม เป็นดาวที่มีเสน่ห์ทำให้คนอื่นหลงไหล ด้านดีปรับสภาพได้ดีชอบแต่งกายด้วยสีฉูดฉาดทันสมัย ชอบเสียงเพลงความบันเทิงมีเสน่ห์กับคนทั่วไปที่ได้พบเห็นสำหรับด้านเสียมักชอบอิจฉาริษยามีความฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ผิวพรรณแตกกละไม่ชอบคนที่สวยกว่าตนเอง เป็นดาวกิเลสทั้งโมหะโลภะ โทสะที่อยู่พร้อมกันในดาวดวงนี้ บุคลิกภาพมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วนร่าเริงแจ่มใสอ่อนโยนดูมีเสน่ห์แต่งตัวดีด้วยสีสดใสและชอบใช้เครื่องประดับหรูหราที่มีราคา น่ารักน่าใคร่น่าคบหานะคะ โรคประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลก็คือมดลูกไม่ดีไตพิการถุงน้ำดีลำไส้ใหญ่ริดสีดวงทวารปวดหลังปวดเอว โรคผิวหนังการติดเชื้อ โรคภูมิแพ้โรคหอบหืด ส่วนอาชีพก็เหมาะสำหรับอาชีพที่เป็นสาธารณะโดยทั่วไปช่างเสริมสวยช่างตัดเย็บเสื้อผ้านักแสดงศิลปินนักร้องนักดนตรีแม่บ้าน แล้วก็พ่อค้าแม่ขายงานบริการงานราชการหรือ งานที่เกี่ยวกับสาธารณะทั่วไปนะคะ นั่นก็คือลักษณะนิสัยของชาวลัคนาราศีตุล ในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ดาวราหูได้ยกออกจากภพมรณะของชาวลัคนาราศีตุลเข้าสู่ภพปัตตนิเล็งกับตัวตนของชาวลัคนาราศีตุลและในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวและภพมรณะก็จะยกเข้าสู่ภพปุตตะตามมาด้วยในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ดาวพุธซึ่งเป็นภพสุภะและวินาศนะก็จะยกเข้าสู่ราศีเมษซึ่งเป็นภพปัตตนิเช่นเดียวกัน ดาวราหูซึ่ง มีดาวมฤตยูและดาวเกตตั้งรับอยู่ในราศีเมษอยู่แล้ว ต่อมาดาวอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนกดุมภะและปัตตนิของชาวลัคนาราศีตุลก็จะยกย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ ซึ่งมีดาวราหูเป็นเจ้าของภพเรือนในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเห็นได้ว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องระมัดระวังเรื่องของการเจ็บป่วย หรืออาจจะต้องเดินทางบ่อยๆ ย้ายสถานที่ทำงานหรือเริ่มงานใหม่ๆขึ้นมาร่วมกับคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนและถ้าเป็นการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆที่ไม่เหมือนเดิม เช่นงานเกี่ยวกับออนไลน์ งานที่เกี่ยวกับการเดินทางติดต่อต่างถิ่นต่างแดน หรืองานที่สัมพันธ์กับบริษัทต่างชาติต่างแดนต่างประเทศ งานที่เกี่ยวกับการเรื่องเจ็บป่วยหรือการตาย งานเบื้องหลัง งานที่ปรึกษา งานสนับสนุน งานโรงพยาบาล งานประกันชีวิต หรือประกันวินาศภัย งานประกันต่างๆ ก็จะมีความสำเร็จได้แต่ในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาว ลัคนาราศี ตุลดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริและสัชชะ ก็จะย้ายเข้าสู่ภพอริเป็นเกษตราธิบดีไปอีกหนึ่งปีเต็มนั้นทำให้ชาวลัคนาราศีตุลต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่เนื่องจากดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะคือการเริ่มต้นใหม่ได้เข้ามาอยู่ในภพปัตตนิตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีความคิดที่ฉลาดหลักแหลมและมีไหวพริบปฏิญาณมีความคิดที่สามารถพลิกแพลงแก้ไขปัญหาจนสำเร็จได้ในที่สุด และในวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวอาทิตย์ก็ได้ยกเข้าสู่ภพปัตตนิเช่นเดียวกัน ดาวอาทิตย์ก็คือภพลาภะก็คือความสำเร็จงอกงามงอกเงยได้เงินได้โชคได้ลาภได้ ความสำเร็จตามมาในที่สุด แต่ที่จะต้องขอเตือนชาวลัคนาราศีตุลอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของคนรักคู่ครองเนื่องจากดาวราหูเข้ามายังภพปัตตนิและเล็งมายังตัวตนของชาวลัคนาราศีตุลนั้นทำให้คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วและอาจจะมีคนอื่นเข้ามาหลงรักอีก เพราะว่าชาวลัคนาราศีตุลในปีครึ่งนับจากนี้เป็นต้นไป จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเป็นเสน่ห์ของ ที่ใครเห็นแล้วก็หลงไหลหรืออีกกรณีก็คือชาวลัคนาราศีตุลนั่นแหละที่อาจจะไปหลงไหลคนอื่นทำให้มีปัญหากับคนรักคู่ครองแล้วทำให้คนรักคู่ครองอาจจะหึงหวงได้และสำหรับคนโสดก็เหมือนกันในระหว่างหนึ่งปีครึ่งนับแต่นี้ไปนะคะชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเป็นที่ต้องตาต้องใจของเพศตรงข้ามระวังคนที่เข้ามาจะไม่มีความจริงใจหรือมีการปิดบังซ่อนเร้นหรือมีการโดดหลอกลวงไม่เข้า ไม่จริงจังและไม่จริงใจและก็อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีความลุ่มหลงมัวเมาได้ง่ายด้วยนะคะดูให้ดีๆนะคะก็เตือนไว้ก่อนและถ้าหากดาวราหูเข้ามาเล็งกับดาวซึ่งมีดาวพุธตั้งรับหรือเล็งอยู่อันนี้ระวังเรื่องของคู่คดีความไว้ด้วยนะคะอาจจะมีปัญหาในหนึ่งปีครึ่งนี้เพราะว่าดาวพุธกับดาวราหูนั้นเป็นคู่ศัตรูกันนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่หมอด้วยถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวก็อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะคะสวัสดีค่ะ